สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนซ่อนรูทนะครับสำหรับคนที่ทำเครื่องกับผมไป ผมจะใส่โมดูลหรือจะซ่อนรูทไว้ให้แล้วเบื้องต้น แต่บางทีใครเผลอไปกดลบโปรแกรมอะไร เช่นแบบพวก Line พวก Line Man อย่างเงี้ย ทีนี้เราโหลดมาใหม่แล้วมันไม่ได้ซ่อนบางทีมันก็บั๊กมันไม่ได้ซ่อนให้ใหม่นะครับ ถ้าเราโหลดใหม่มาอีกรอบหนึ่ง ทีนี้เข้าไปที่ Magisk ครับถ้าจะซ่อนใหม่รอบหนึ่งหรือเอาเข้ามาเช็คบ่อยๆดูก็ได้ครับ แต่มันไม่หลุดครับนอกจากเราจะไปลบมัน ทีนี้เราก็ไปดูที่ สักครู่นะครับ ไม่โฟกัสเลย หาอะไรมานี่คือ LINE MAN ดำนะครับ เราจะซ่อนแอปนี้ซ่อนรูทลบรูท เข้าไปปุ๊บ ติ๊ก ตามนิ้วผมเลยครับ นะครับ กดให้แล้วก็ติ๊กหมดนี่ หรือกดอันนี้ทีเดียวครับ ให้มันเต็ม เห็นแถบด้านบนไหมครับ สีส้มๆ ให้มันเต็มเลยครับ หรือมาติ๊กแบบ manual เองก็ได้ครับ ติ๊กให้หมด เหมือนอย่างเช่น Facebook ใช่ไหม มันจะมีอย่างนี้ใช่ไหมเราต้องมาติ๊กทีละอัน แต่ก็กดติ๊กกันทีเดียว ปึ๊บ มาติ๊กให้ทุกช่องเลย ถ้าจะซ่อนรูทอะไรต้องติ๊กทุกช่อง หรือว่ากดตรงนี้ก็ได้ครับ มันจะติ๊กเองให้หมดเลย ส่วน Facebook ผมไม่ซ่อนอยู่แล้ว เพราะไม่มีปัญหาอะไร แอปบางตัวก็อย่าไปซ่อนนะครับ มันเป็นแอปของผมที่เอาไว้ดัน เอาไว้อะไร ปรับ performance ซ่อนแค่ Line Man แล้วก็ Line Play Store ประมาณนี้ครับ แล้วก็ธนาคารที่อยากใช้พอ โมดูลผมใส่ให้เรียบร้อยแล้ว คือซ่อนได้ไม่มีปัญหา ขอบคุณมากครับ